สายลุยห้ามพลาดกับตัว Nissan Navara Caliber 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2019-20 คันนี้เป็นรถแรกเข้ารถเข้าใหม่ รอการเก็บงานรอการปรับสภาพค่ะ ใครที่มองหารถช่วงล่างแน่นเอาไว้ใช้งาน เที่ยวทั้งครอบครัวก็ดี ลุยกันไปก็ดีค่ะ สนใจยังไงสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งนะคะ จะพามารับชมกับรถเข้าใหม่ คันนี้เป็นตัว Nissan Navara Caliber 2.4 นะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ เป็นกระบะยกสูงนะคะ ปี 2019.21 เข้ามา 3 คันด้วยกัน เลขไมล์จะอยู่ที่ 47,000 นะคะ 2 คันแล้วก็ 46,000 ปลายๆคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน 1 ขอไข่ชอชิง13 1835 ตัวนี้ไมล์อยู่ที่ 47,000 โล เป็นปี 2019.20 ออกห้างป้ายแดง 809,000 นะ 800,000 กว่าเลยนะคะ ก็ตัวนี้เหลือเพียงแค่ 459,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,900 ตีไป 8,000 แล้วกัน ใครที่มองหารถสายลุยนะคะ ช่วงล่างแน่นหนึบจะบอกว่านิสสันนะ ช่วงล่างเขาดีนะ แน่นดีเลยนะคะ เหมาะสำหรับแบบว่าเอาไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าพาครอบครัวไปท่องเที่ยวนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ช่วงล่างเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ เพราะว่าจะมีลูกค้าของน้ำหนึ่งนะ บางทีที่เขามาดูรถกระบะ เขาไม่ดูแบรนด์อื่นเลย เขาจะดู นิสสันอย่างเดียว เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงล่างแน่นหนึบเนาะ แล้วก็เขาเอาเข้าสวนเข้าไร่ค่ะนะคะ ขนของใช้งานนะ ก็คุ้มเลยนะคะ อะไหล่ค่า maintenance ก็ ประหยัดนะ ก็ถือว่าไม่ได้แพงนะคะ ไม่ได้แพงนะคะ ก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะ กับตัวนิสสันนะคะ นาวาร่ากันดีกว่า มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน ตัวนี้เป็น 4 ประตูค่ะ พี่จ๋า เห็นร่องรอยบางอย่างอย่าตกใจไป เพราะว่าคันนี้คือรถแรกเข้า รถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพ ดูสิสภาพเนี่ย ถ้ายังไม่เก็บงานก็คือประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเก็บงานแล้วยังไงก็สวย ทำมาแล้วไงนะ ยังไงก็สวย อันนี้น้ำหนึ่งพามาดูรถแรกเข้าก่อนว่าสภาพนะคะ ที่เพชรยนต์หรือว่าที่น้ำหนึ่งก่อนที่จะไปปรับสภาพสภาพมาเป็นยังไง พี่จะได้เห็นการเก็บงานแล้วหล่อเลยนะมาดูด้านหน้ากันค่ะ คันนี้ค่ะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าโครเมียมด้วยนี่ค่ะ สภาพเดิมสวยฝากระโปรงค่ะ สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนี่ค่ะ ด้านหน้า ได้เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตีโป่งซุ้มล้อนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นโครเมียมที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียม เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กสี two-tone แม็ก6รูค่ะนะคะ ตาสัญลักษณ์นิสสันอยู่ตรงกลางตัวนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ คันนี้จะบอกว่าได้เป็นยางปี 23 ด้วยนะคะ 33 23 เป็นยางกู๊ดเยียค่ะนี่แม็กเดิมสวยเลยนะคะ ก็มีการตีโป่งซุ้มล้อนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมเนาะได้กุญแจ 2 ดอกด้วยกันพี่จ๋านี่ค่ะ กุญแจของเขาคันนี้ได้ถึง 2 ดอกด้วยกันนะคะนี่ ไม่ดราม่านะคะ บางคันก็จะมีมาดอกเดียว บางคันก็มีมา 2 ดอกค่ะพี่จ๋าแต่คันนี้ได้มา 2 ดอกเลย เบาะค่ะได้เป็นเบาะหนังค่ะ จะบอกว่าออปชันเขาให้มาค่อนข้างที่จะครบเลยนะนิสสันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่ไม่ได้หวงแบบ ออปชันต่างๆนะคะ หน้าจอก็ถือว่าใหญ่เลยนะ หน้าจอนี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้พี่จ๋าคันนี้ดูสิยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพ คือยังสภาพขนาดนี้นะคะ ถ้าเก็บงานปรับสภาพจะขนาดไหนน้ำหนึ่งให้ดูนะตรง ในส่วนของประตูนะคะ แผงประตูตรงนี้ได้เป็นสีดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังนะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนิดนึง เป็นวัสดุสีเงินนะคะ เป็นวัสดุสีเงิน นี่ค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำแผงประตู สนใจทักเข้ามาได้ 0961984963 ค่ะ นี่ค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ สภาพตัวรถนะคะ การันตีนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากนำรถออกไป เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนและสิ่งที่น้ำหนึ่งพูดทั้งหมดค่ะ ไม่ได้พูดปากเปล่าเรามีเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะ แล้วเวลาลูกค้า ในสัญญามัดจำเนาะเขาก็จะมีบอกในส่วนของตรงนี้ด้วย อ่ะนี่ ด้านหลังนะคะแอร์ เบาะหนัง สนใจก็ทักเข้ามาได้ในส่วนของ ล้อนะคะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็น ดรัมเบรกนะคะ แม็ก6รูค่ะ นี่ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ มี ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ไฟด้านท้าย มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ตรงนี้คือน่าจะเป็นรถใช้งานเป็นรถหน่วยงานค่ะพี่ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้อันนี้ให้ดูร่องรอยนะคะ อย่าตกใจไปขออย่าดราม่าค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะเราก็รีวิวแบบจริงใจให้เห็นเลยว่าสภาพตัวรถที่เข้ามาใหม่มีสภาพแบบไหน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ อันนี้คือเรารับประกันในส่วนของตรงนี้อ่ะเดี๋ยวมาเปิดดู ด้านหลังกันดีกว่านี่ค่ะ เปิดดูด้านท้าย เป็นรถใช้งานค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ สภาพตัวรถนะสนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 ไมล์น้อยค่ะแต่ว่าน่าจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะเราไม่มีกับสีก็ไม่นะคะ แต่เรามีการเก็บงานปรับสภาพให้เพราะว่าเรามั่นใจว่าบางทีเราเอาไปแบบนี้ให้ลูกค้าไม่โอเคนะเราก็ต้องมีการเก็บงานปรับสภาพให้แต่ว่ารถที่เราเลือกมาไม่ได้แบบมีชนหนักถึงโครงสร้างนะคะหรือว่ามีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนอกจากกล้องมองหลังขณะถอยจอดเขาก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้แล้วก็อันนี้เจ้าของเดิมน่าจะมีการติดกล้องบันทึกภาพด้านหลังไว้ให้ด้วยเดี๋ยวดูให้นะคะว่าถ้าสมมุติเจ้าของเดิมเขาติดไว้ให้แล้วกล้องมันยังใช้ได้อยู่เราก็ให้ไปนะคะก็ให้ไปนี่ค่ะก็จะเขียนว่า Caliber นี่นะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 นี่ ก็จะเป็นเบาะหนังมีแอร์หลังให้ค่ะมีไฟอ่านแผนที่ตรงกลาง นี่นะคะสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 พี่จ๋าสภาพตัวรถนะคะอันนี้ก็คือ เป็นรถหน่วยงานนะคะเป็นรถหน่วยงาน นี่ค่ะเดี๋ยวเปิดดู ให้ดูนะคะเดี๋ยวมันมีอยู่3คันด้วยกันค่ะพี่ขาเข้ามานะคะ3คันด้วยกันไมล์จะอยู่ประมาณ 40,000 นะคะ 47,000 โลจะมีอยู่คันหนึ่งทะเบียน3700หรือเปล่าประมาณนี้อันนั้นจะอยู่ประมาณ 46,000 ปลายๆนะคะก็เกือบ 47,000 นั่นแหละนี่ค่ะ ให้ดูแผ่นเพจอยู่ด้านข้างนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยแผงประตูนะคะแผงประตู ก็ นี่ค่ะ กับตัวแผงประตูนะก็จะมี กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าตรงนี้อันนี้ก็คือจะปรับเนาะก็จะเป็นล็อกต่างๆกุญแจนะคะได้2ดอกพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะส่วนเบาะค่ะจะเป็นเบาะปรับแมนนวลนะเดี๋ยวตรงนี้เรามีการเสริมเบาะเพิ่มเติมให้นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวเข้ามาดูในรถสักนิดนึงเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะ นี่ เขามีกล้องบันทึกภาพนะคะ แล้วก็นี่ ตัวนี้เป็นกระจกมองหลังเป็นออโต้ แล้วก็ตรงนี้ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะเขาก็จะ มีเส้นกะระยะให้ มีเส้นกะระยะให้ นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ 3 มิติเนาะ เลขไมล์ค่ะ 47,918 กิโล นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอล ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเข็มเลขไมล์นะคะ ก็มีฟังก์ชันซ้ายขวา สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ 0961984963 ที่บังแดดนะคะ แล้วก็แต่ที่ตรงบังแดดตรงนี้มีกระจก แอร์จะเป็นทรงกลม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี power outlet ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี power outlet ตรงด้าน ตรงที่วางเท้าแขน ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อันนี้ก็คือปุ่ม น้ำมันเนาะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 ค่ะ การันตีตัวรถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง นี่ค่ะ เข้ามา 3 คันด้วยกันเลย สีขาว มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ใครจะเข้ามาทดลองขับก็เข้ามาได้เลย โทรหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้ 0961984963 แอดไลน์ได้เลยค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ มก.นี่ค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ ด้านข้าง สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ 0961984963 ก่อนปล่อยจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ค่ะ นี่ค่ะคานด้านหน้า ทักมาได้เลยนะคะ 0961984963 อันนี้ก็คือห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนาะ แห้งๆแบบนี้ ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ค่ะพี่จ๋า สนใจทักเข้ามานะคะ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเดิม เนี่ยค่ะ นิสสันไทยแลนด์ ไฟหน้าเดิมนะคะ มาดูฝั่งนี้ ภาษีพรบเรามีการต่อให้นะคะ เรามีการต่อให้ ตาสัญลักษณ์นิสสันยังอยู่ ห้องเครื่องเดิมค่ะ ไมล์ 47,000 โลเอง สนใจยังไงก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ กับตัวกระบะยกสูงนะคะ นิสสันนาวาร่านะ ตัวคาลิเบอร์ 2.5 นะคะ เป็นตัวด้านข้างนะ เขียนว่า DDTI VGS Turbo เนาะ เกียร์ออโต้ปี 2019.20 459,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ละกันประมาณ 7,800 7,900 ตีไป 8,000 จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ ถ้าพี่สนใจเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยนะคะ เข้ามาดูสภาพตัวรถก่อนที่เขาจะเก็บงานได้นะ ฝั่งนี้จะมีอยู่นิดนึงนะตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าไปแถอะไรมา ขออย่าดราม่า อันนี้น้ำหนึ่งก็รีวิวให้เห็นเลยว่ารถสภาพรถมือสองที่เรารับมาจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้คือสวยเลยนะคะ ทักมาได้นะคะ 0961984963 คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ พี่ๆคะจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมอีกครึ่งเดือนค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.10 นะคะ หรือว่า 2.39 ผ่อนยาวๆได้ 84 งวดค่ะนะคะ ผ่อนยาวๆ 84 งวดดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.89 3.99 อยู่ประมาณนี้ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ